มันคือสัตว์ประหลาดที่มีสองหัวลำตัวมีแต่กล้ามเนื้อไม่มีผิวหนังทำให้เรามองเห็นเส้นเลือดที่ขดอยู่ในร่างกายได้ และมันยังเป็นต้นเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกด้วยครับ นักเคลาวีคือสัตว์ประหลาดในตำนานนอร์สและเซลติกครับ มันได้คุกคามผู้คนบนเกาะออกนีของประเทศสกอตแลนด์ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด นักเคลาวียังมีฉายาว่าเป็นปีศาจแห่งท้องทะเล ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปทั่วมหาสมุทรครับ มันมีรูปร่างเหมือนผู้ชายกำลังขี่ม้าท่อนบนมีลักษณะเหมือนมนุษย์ ส่วนท่อนล่างมีลักษณะเหมือนม้าไม่มีผิวหนังปกคลุม จนสามารถมองเห็นมัดกล้ามเนื้ออย่างชัดเจนพร้อมเส้นเลือดที่ขดอยู่ตามร่างกายครับ ช่วงหน้าร้อนมันจะแอบซ่อนตัวอยู่เงียบๆใต้น้ำ แต่ช่วงหน้าหนาวจะเป็นเวลาออกล่าเหยื่อของมัน ลมหายใจของมันมีกลิ่นเหม็นและเป็นพิษเมื่อหายใจเข้าไปจะทำให้เหยื่อเสียชีวิตครับ เจ้านักเคลาวีเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลที่เป็นน้ำเค็ม แต่มันจะเกลียดน้ำจืดเป็นอย่างมากเพราะเป็นจุดอ่อนของมันครับ กล่าวคือถ้าหากใครพบเจอมันให้วิ่งหนีข้ามลำธารที่เป็นน้ำจืด หรือลงไปแช่น้ำเลยก็ดีจะสามารถป้องกันการโดนมันทำร้ายได้ครับ นักเคลาวียังสามารถสาปให้หมู่บ้านต่างๆเกิดความแห้งแล้งและอดอยากไปด้วย ชาวบ้านในแถบนั้นจึงบูชามันอย่างดีเพราะหวาดกลัวที่จะต้องลำบากครับ